ไม่เดินตามใครไม่เลียนแบบใครยินดีในสิ่งที่ได้และพอใจในสิ่งที่มีทำตัวให้ติดดินอยู่กินไม่ติดหรูเป็นอยู่ธรรมดาแม้ไม่รวยล้นฟ้าก็ล้ำค่าด้วยความสุขและความสบายใจ
อยากจะฝากถึงไอ้คนที่บอกว่าอาชีพขับรถแม่งสบาย คุณครับ คุณรู้ไหมครับ กว่าพวกผมจะได้เงินเขาแต่ละบาท ผมต้องเสี่ยงขนาดไหน ชีวิตเหมือนอยู่บนเส้นด้าย ครึ่งตัวอยู่ในโลง อีกครึ่งหนึ่งอยู่ในคุก กว่าพวกผมอะจะไปถึงจุดหมายปลายทาง คุณรู้กันหรือเปล่าครับ ว่ามันเสี่ยงและเหนื่อยมากกว่าจะถึงจุดหมาย บางทีก็อยากจะจอดพักนะ แต่ผมทำงานแข่งกับเวลา บางทีเรายืนคนละจุดกัน
ชีวิตผมอ่ะมันเริ่มมาจากติดลบคำว่าหมดทำอะไรผมไม่ได้และชีวิตนี้ถ้าไม่เคยผิดพลาดคงไม่รู้จักรสชาติของชีวิตและถึงผมจะทำตัวบัดซบแต่ผมก็พอคบได้ถึงผมจะเกเรแต่ผมก็ไม่เคยเนรคุณคนนะครับรู้เรื่อง
อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อดึงใครกลับมา แต่จงทำให้ตัวเองดูมีค่า แล้วเดินหน้าต่อไป